ทริปนี้บันทึกขุ่นแม่จะพาเด็กๆไปเปิดโลกกันที่มหานครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนกันต่อค่ะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าเซี่ยงไฮ้เป็นหนึ่งมหานครแห่งความชิคและพีครอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นศูนย์รวมด้านธุรกิจขนาดใหญ่ที่มีทั้งความเจริญและความล้ำสมัย มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าตื่นตาตื่นใจมากมาย ไม่ว่าจะเป็นย่านสุดฮิปอย่าง Xintiandi ที่รายล้อมไปด้วยร้านอาหารคาเฟ่พร้อมมุมถ่ายภาพเก๋ๆเพียบเลย อีกย่านช้อปปิ้งที่สายคอนเทนต์ต้องไม่พลาดกับถนน Nanjing Road และสวนสนุกดิสนีย์แลนด์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ทำให้เซี่ยงไฮ้เป็นอีกหนึ่งเมืองที่น่าค้นหามากๆเลยค่ะ
กำลังจะไปที่สนามบินนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เซี่ยงไฮ้กันต่อนะคะ
หลังจากมาเที่ยวญี่ปุ่นหลายวัน วันนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ ที่จะต้องเดินทางไปต่อกันที่มหานครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน เด็กๆดูตื่นเต้นกับการเดินทางครั้งนี้มาก ตอนนี้พวกเราก็พร้อมเดินทางไปที่สนามบินแล้วค่ะ พอเครื่อง take off ได้สักพักอาหารก็มาเสิร์ฟ และนี่คือหน้าตาของอาหารบนเครื่องบินของพวกเราค่ะ ทริปนี้พวกเรามาพักกันที่ Courtyard เซี่ยงไฮ้ International Tourism and Resort Zone โรงแรมนี้เป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้กับดิสนีย์แลนด์ มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน และห้องพักของที่นี่ตอบโจทย์ลูกๆของเรามากเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในห้องกันต่อนะคะ
นี่มันตีนสัตว์เหรอคะ
นี่มีน้องเป็ด
อันนี้คืออะไรน้องเป็ด อุ้ย นี่ห้องน้ำเรามาจะเอ๋พี่ดาตรงนี้ ฮะ เป็นไดร์เป่าผมเอลซ่าเหรอ
ไอ้ห้องน้ำนะ
ครับ ไหนเล่นพาไปเลย
ใช่
อ๋อ มีที่มีที่มีที่รองโถของเด็กด้วยใช่ไหม ไหนเล่นพาทัวร์หน่อยสิมีอะไรบ้าง
พอขึ้นมาที่ห้องพักก็ต้องตกใจเพราะว่าห้องพักใหญ่กว่าที่คิด และแน่นอนค่ะว่าเด็กๆกำลังตื่นเต้นกับห้องนี้ นอกจากจะตกแต่งด้วยสีเหลืองสดใสในธีมสวนสัตว์แล้ว ยังมีตุ๊กตายีราฟตัวใหญ่ไว้ให้เด็กๆได้ขี่เล่นกันอีกด้วย ไม่ใช่แค่ห้องพักที่ออกแบบมาเพื่อเอาใจเด็กๆ แต่โซนห้องอาหารก็เหมาะสำหรับเด็กไม่แพ้กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มสีสันสดใส ซาลาเปารูปหมูน่ารัก หรือแม้กระทั่งโต๊ะทานอาหารสำหรับเด็ก
นี่ค่ะทุกคน วันนี้อาย่าก็ถึง
อยู่ที่ย่าน Xintiandi ค่ะ
เริ่มต้นวันใหม่ พวกเราพาเด็กๆมาเที่ยวกันที่ Xintiandi ย่านท่องเที่ยวสุดฮิปของเซี่ยงไฮ้ ย่านนี้จะมีกลิ่นอายของความเป็นจีนผสมกับตะวันตก และครบครันไปด้วยห้างสรรพสินค้า ร้านค้าต่างๆ คาเฟ่ ทั้งของกิน ของใช้แบรนด์ดัง เรียกได้ว่าเป็นยุโรปของเซี่ยงไฮ้นั่นเองค่ะ และอาคารของที่นี่ตกแต่งด้วยสไตล์ยุโรป หันไปทางไหนก็สวยทุกมุม สายคอนเทนต์หรือใครที่ชอบถ่ายรูป พลาดไม่ได้เลยนะคะ เดินเล่นในเมืองสักพักก็เริ่มหิว พวกเราก็เลยแวะมาที่ร้านโนโกะในห้าง Xintiandi สไตล์ ไฮไลท์ของร้านนี้เลยก็คือซอสแกงกะหรี่ ใส่ท็อปปิ้งช็อกโกแลต น่ากินมากๆ ส่วนรสชาติก็อร่อยเกินคำบรรยายค่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะ
เมื่อช้อปปิ้งเสร็จเราก็มาต่อกันที่ของหวานค่ะ และที่นี่ก็คือร้านลาดูเร่ ด้านในจะมีของหวานให้เลือกมากมาย มาดูกันค่ะว่าเด็กๆจะเลือกทานอะไรกันบ้าง
อยากเอาอันนี้ที่มันเป็นสีนี้หนูจะเอาเป็นราสเบอร์รี่มัคคารอง
มักกะลองมัชเมลโล่นะ อร่อยไหม ตอนนี้เราอยู่ที่ห้าง Xintiandi นะคะ เราแวะมาทานอาหารแล้วก็เดินเล่น นิดนึงค่ะ
และพวกเราก็เดินบังเอิญมาเจอกับร้าน Initial นานๆทีป๊าป๊าจะมาช้อปปิ้ง ระหว่างรอป๊าป๊าลองเสื้อผ้าแบรนด์โปรด ลูกๆก็นั่งเล่นรอค่ะ ส่วนคุณแม่ก็แอบส่องว่าป๊าป๊าจะซื้อตัวไหนบ้าง ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักดีค่ะ ส่วนใหญ่เราจะเป็นฝ่ายรอลูก แต่ครั้งนี้ลูกรอป๊าป๊าบ้าง แต่ลูกๆก็ไม่เบื่อกันเลยนะคะ เล่นกันสนุกใหญ่เลย ไปต่อกันที่ Nanjing โรด ฟ้าเริ่มมืดแล้ว ตึกต่างๆเริ่มเปิดไฟแล้วก็ทำให้ดูสวย เพลินตาดีค่ะ เราแวะเข้าไปเดินเล่นในห้างกัน แวะดู Apple Store แล้วก็ร้านของเล่นต่างๆ ถูกใจทั้งป๊าป๊าและเด็กๆ แถมยังได้ของเล่นกันมาคนละชิ้น สองชิ้น แฮปปี้กันใหญ่เลยค่ะ
น้องเซราเป็น เป็นลูกของใคร
อุเซงิจังเหรอ
เป็นลูกของใคร
มามา ก็เป็นลูกของเซเลอร์มูน
ตัวนี้เหรอ
นี่หมามาเป็นหมามาเป็นเซเลอร์มูนอายาเป็นตัวหัวชมพูโอเคไหมเป็นลูกของเซเลอร์มูน
เฮ้ยเป็นเซอร์ไพรส์ อันนี้มันเป็นเซอร์ไพรส์หมดเลยเหรอ น่ารักจังเลย
คือเป็นให้เราออกแบบเคสกระเป๋า เคสโทรศัพท์ เคส AirPods
ตอนนี้เราอยู่เซี่ยงไฮ้แล้วนะคะ เด็กๆยังติดลมกับการกดกาชาปองนะคะ ไอ้ย่างตุ๊กตานี่สวยมากเลยอะดูสิ
หิวเหรอ
ตัวใหญ่มาก ดูดิ คืออะไรหรอ
Shanghai Nanjing.
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารกันต่อนะคะ ของพี่ด้าได้อะไรมาเมื่อกี้
เครื่องจับได้ไหม
รสชิโนบุ ลองไถลองไถ อ๋อล้อดีไหม อายะล่ะคะ
อายะให้ดู มีกล่องแบบ
ขออนุญาตเป็นเซอร์ไพรส์นะคะว่าเราจะได้ตัวไหนนะ ของเอเดนล่ะ ของเอเดนเป็นอะไรนะ อะไรอ่ะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรอะหมามาไม่รู้จัก
จะไปตรงไหน
ไปทำไมแล้วมันยิงใหญ่ยังไง โอ้โห ยิงใหญ่ โอ้โห ยิงใหญ่ อย่างนี้เหรอ
หลังจากเดินช้อปปิ้งกันยาวๆตลอดช่วงเย็น ได้เวลาเติมพลังแล้วค่ะ เราแวะทานอาหารซีฟู้ดที่ร้านหอยนึ่ง เด็กๆชอบกันใหญ่เลย อาจจะเป็นเพราะอาหารทะเลที่นี่ ทั้งสดสะอาดและอร่อย แถมยังมีซอสให้เลือกหลากหลาย เด็กๆทานข้าวกันได้เยอะมาก ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าลูกๆจะทานหอยกันเก่งขนาดนี้ ไฮไลท์ของร้านนี้เลยก็ตอนฝาหม้อนึ่งยกขึ้นแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ ร้องว้าวกันทุกคนเลย ถือว่าเป็นมื้อเย็นที่ครอบครัวของเราทั้งอิ่มท้องและอิ่มใจกันทุกคนค่ะ สำหรับเซี่ยงไฮ้เป็นอีกเมืองที่มีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์ และมีกิจกรรมให้ครอบครัวทำร่วมกัน สร้างทั้งความสุข ความสนุกสนาน และเซี่ยงไฮ้จะเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่แสนอบอุ่นของพวกเราไปอีกนาน สำหรับคลิปหน้า เซี่ยงไฮ้ยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ พวกเราจะพาไปตะลุยกันต่อที่เซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์ สวนสนุกที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และใหญ่เป็นอันดับสองของโลก จะเป็นอย่างไร ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องบันทึกขุ่นแม่ด้วยนะคะ